คนโบราณก็ถึงเรียกว่าแซงว่ามันอยู่ในหนังสือวรรณคดีอาหารวัง
แสดงว่ากุ้งมันจะไม่ใช่กุ้ง
แล้วก็มีผัดเผ็ดกระดูกอ่อนทานกับกระเทียมโทนกับใบยี่หร่าเนี่ยคู่เนี้ยคู่กันเลย
แน่นอน
ทุกโต๊ะมาทุกโต๊ะ
ทุกโต๊ะ10โต๊ะทั้ง10โต๊ะ ต้มยำใบน้ำเงินคุณนึกว่าทานหาง่ายง่ายเหรอตลาดนี่คุณไปเดินนะไม่มีเขาก็ไม่ขายคุณหรอกจัดให้ครับไม่ต้องห่วงสตอผัดกุ้งไตกุ้งผัดเผ็ดกระดูกอ่อนคะน้าปลาเค็ม ก่อน01
2501
ครับผมรุ่นโขหลังวังแต่ก่อนเนี่ยมันยังเป็นป่า ก็เปิดดูใน Google ก็รู้แล้วร้านเก่าแก่
และแตนนี่คือชื่อใครอ่ะ
คือแฟนผมเป็นลูกจ้างมันเนี่ย
<laughs> ก็เขามีหนังสือมาบอก แต่ว่าเขาไม่มีโลโก้ให้เราไปหาโลโก้มาติด ก็ส่วนมากขาประจำ ต่อต่อบอกต่อบอกต่อ เนี่ยเห็นอย่างนี้ค่ะเวลาแขกเยอะๆโอ้โหเดินกันไม่เป็นเลยค่ะต้องวิ่ง
เดี๋ยวดูก่อน
มีคน หน้าอะไรก็ได้มั้งแดง ร้านอาหารครัวแตน
ผมเป็นร้านอาหารที่มิชลินแนะนำ
และเกี่ยวมิชลินยังไง
ตลาดน้ำอโยธยา มีอาหารแนะนำใช่ไหมครับ
แซงว่าเป็นอาหารโบราณมันอยู่ในหนังสือวรรณคดีอาหารวังเป็นน้ำพริกกุ้งทานกับผักสดไง
แกะแต่เปลือก กุ้งมันจะไม่ใช่กุ้ง กุ้งใช่ไหม อ๋อแน่นอน
แล้วก็มีผัดเผ็ดกระดูกอ่อนทานกับกระเทียมโทนกับใบยี่หร่าเนี่ยคู่เนี้ยไตกุ้งกับผัดกระดูกเนี่ยคู่กันเลย
ทุกโต๊ะมาทุกโต๊ะ
ทุกโต๊ะ10 โต๊ะทั้ง10โต๊ะ
อ่าอ่า อ่าจัดไป
ผัดผักก็มีสายบัวผัดกุ้งคะน้าปลาเค็มผัดผักรวมถูกต้อง
ต้องแล้ว
ก็ไม่เอาเป็นต้มยำปลาน้ำเงินไม่ละหรอก
เอา
บอกว่าสุดยอดปลาแล้ว
อ่าอ่า อ่าโอเค
จัดให้ครับไม่ต้องห่วง แค่นี้ก่อนนะ5อย่าง
แค่นี้พอ
ก่อน01
2501
ครับผม01นี่ผมอยู่ฝั่งนู้นหน้าวัดสุวรรณนี่ย้ายมานี่16 ปีครัวแตนไม่มีสาขา
เออแปลกนะ
มีที่นี่ที่เดียว
และแตนนี่คือชื่อใครอ่ะ
คือแฟนผม
ชื่อแฟน
เป็นลูกจ้างมันเนี่ย เดี๋ยวมันก็โผล่ แล้วมีหน้าที่ต้อนรับแขกครับเสิร์ฟ
<laughs> รู้ค่ะ
รู้จากไหนเนี่ย
ก็เขามีหนังสือมาบอก เขามีหนังสือมาบอก แต่ว่าเขาไม่มีโลโก้ให้เราไปหาโลโก้มาติด มันก็
แล้ว
ยุคนี้สมัยนี้แล้วนะคะ ร้านอาหารมันก็เยอะก็ทั่วไป ใครถูกปากก็ว่าดีถ้าใครไม่ถูกปากเขาก็ด่าเราแค่นั้นมีแค่นั้นอย่าไปคิดอะไรมากไปซีเรียสมากก็ส่วนมากขาประจำต่อต่อบอกต่อบอกต่อกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะส่วนมากจะ ถ้ารุ่นก่อนสมัยก่อนข้าราชการเก่าๆก็บอกต่อบอกต่อก็อย่างเงี้ยนะคะค้าขายมันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีไปเรื่อยเนี่ยเห็นอย่างนี้ค่ะเวลาแขกเยอะๆโอ้โหเดินกันไม่เป็นเลยค่ะต้องวิ่ง
อืม ลูกค้าส่วนใหญ่มาจากไหนครับเนี่ย
โอ้เยอะแยะไกลๆเนี่ยลพบุรีอะไรพวกนี้พวกทหารส่วนใหญ่จะเป็นทหารในทหารใหญ่ๆข้าราชการทั่วจังหวัด
คนในครัวกี่คนน่ะ
3-4 คนเองทำกันเอง
ก็มีลูกชายลูกสาว
อืม
แล้วก็มีพี่ชายแล้วก็มีสองคนแม่ลูกเนี่ยเท่านั้นแหละ
เอาอยู่อะ
อยู่ค่ะ โดนด่ามั่งอะไรมั่งก็ว่ากันไป
เย็นๆผมยังไม่ค่อยขายแค่4 โมงผมก็ปิดแล้ว
อันนี้เปิดตั้งแต่กี่โมง
เช้าไง9 โมง8 โมง9 โมงปิดก็3-4 โมงเย็นทุกวัน